เป็นสวนสาธารณะนะครับ ตอนนี้ก็ใบไม้ก็ร่วงไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เราจะอยู่บนถนนที่บอกว่ามีขบวนพาเหรดนะครับนะครับ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ การแข่งขันจักรยานทางไกลตูร์เดอฟรองซ์นะครับ มีชื่อเสียงก็มาเริ่มที่นี่แล้วมาจบที่ชองลิเซ่นะครับ เดือนกรกฎาคมของทุกปีนะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวปีหน้านะครับ ปีหน้าก็ที่ตุ้มบอกนะนะครับ โอลิมปิก ผมว่าเดี๋ยวเขาจะคงจัดเส้นทางวิ่งมาราธอนนะฮะคงต้องผ่านเส้นนี้แน่นอนนะครับ ผมไม่ใช่กรรมการแต่ผมก็เดาออกนะว่าต้องให้นักกีฬาวิ่งผ่านเส้นทางที่สวยที่สุดของเขานะครับ เสาโอเบลิกมาจากอียิปต์ซ้ายมือนะครับนะเดี๋ยวเราจะติดไฟแดงเลี้ยวขวาเห็นไหมครับ แล้วก็ประดับไฟเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เห็นเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยเขาเดินกันนะครับเขาเดินไปนะครับ ตุ้มว่าถ้าเราเอ่อเราไม่เหนื่อยนะเราก็เดินได้นะครับเราเราเดินทางมาเหนื่อยๆแล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนชองเอลิเซ่ถนนนางฟ้า ถนนเทวดานะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับชองเอลิเซ่นะครับ แล้วก็ รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมาที่นี่นะครับ ท่านก็เห็นนะครับฝรั่งเศสเห็นชองเอลิเซ่สวยๆมีถนนงามมีถนนกว้างๆใหญ่ ๆ ท่านก็ ดำริให้สร้างถนนราชดำเนินใช่ไหมครับ นะถ้าถ้าถ้าใช่ก็แปลว่าผมอ่านตำรามาเรียบเดียวกัน <laughs> นะครับ นี่เลยครับ ซึ่งถ้าไม่ไม่ใช่คริสต์มาสก็ไม่ได้ประดับไฟแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดเขาถ่ายรูปกลางถนนเลยครับคุณครับ หลบหลบหลบโอ้โห ตายแล้วคุณ เราไม่ทำแบบนี้นะ นี่ฝรั่งนะครับ อันนี้คือถนนที่ว่ากันนะสองกิโลเมตรนะจากปลาสเดลาคองคอร์ดด้านหลังรถนะวิ่งไปสู่ประตูชัยนโปเลียนนะครับประตูชัยนโปเลียนเนี่ยถ้ามองจากทางอากาศเนี่ย